นี่หนัก คนนี้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย เฮ้ยออกมานี่หน่อยดิ เออ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ หรือนั่นไปกันไปตรงนั้น
ลงไปในหมาหน้าแล้วนะ ตาหันทางกล้องเว้ย เออ โอ้ยสวยสวยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย แต่จังหวะก็ดีนะจังหวะไอ้อาวุธไฟ
ใจเย็นนะเรา ใจเย็น เราต้องลงนวดแล้วให้ใจเย็นมาแล้วทุกคน
ก็ไม่ใช่ เหนื่อยเลยกิน พูดถึงว่าทีมทีมงานเขาไม่เหนื่อยนะ ทีมงานเขาไม่เหนื่อยเลยนะ ว่าทีมงานเขาไม่เหนื่อยเลยนะ
หนึ่งนาทีหนึ่งนาที
แต่แต่เหนื่อยเหนื่อยกับเราก็ต่อยแรงนะแต่ว่าเราเราก็ต่อยฝั่งเราก็ต่อยหนัก
ระวังลื่นระวังลื่น
พี่เข้มวงในแกชอบจริงเลยชอบเข้าเลย
แต่เราที่ยังก็ผ่าตัดแล้ว เป็นไรอ่ะ ทางออกมันเป็นเรื่องแล้ว มันก็ไม่เกี่ยวกับอะไรมันเป็นถุงน้ำ อ๋อไม่ใช่อะไร ใช่เขาไปที่ที่ถึงเนื้อหลาว่าตรงนี้ว่าเป็นเนื้ออะไร อ๋อ มันไม่ใช่มะเร็งหรอกเพราะว่า บอกว่าไม่มีอันตรายอะไรอะไรแต่ว่าคือเอาชิ้นเนื้อไปตรวจ อ๋อโอเคแต่ว่าเป็น ใหญ่มาก แต่คือผมไม่กล้า กลัวมันกระทบหน้าอกไง โอ้สองแข้งสองแข้ง
สวยสวย
นี่นี่เขาได้เชิง
อีกนาทีอีกนาที
เขาได้เชิงเออ
ระวังลื่นนะ
เอาเรื่องนะตรงนี้
ต่อได้เลยไหม
สองนาทีสิบ เอาสามสิบวิสามสิบวิ สิบวิสิบวิ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งโอเค
เอาก็มาเบียร์